ดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่องมาม่านิวตัน แล้วเราก็จะมาเล่นสัตว์เลี้ยง ทุกคนจับตาดีๆนะ อย่ากรีดนะ
คิดไหมมาจอยไป
เมื่อกี้หรอก
ป๊าป๊าขอเล่นด้วยดิ
อย่าไว้ใจหนูมาเลยครับ ทุกคนจะตกใจนะ ทุกคนมองไปที่เงิน รูปเงินน่ะ ทุกคนจะเห็นอะไร ว่าพี่ทำอะไรลงไป
ไหนดู ข้ากดก่อน
พี่จะทำอะไรลงไปรู้ไหม น้องน้องน้องลองเอ้ยแป๊บนึงนะ อุ้ยอุ้ยแป๊บนึง ภาพไม่ติดแป๊บนึงนะน้องน้อง น้องน้อง น้องน้องช่วย ช่วยพี่กดไลค์หน่อย ช่วยพี่กดไลค์หน่อยน้อง กด กดไลค์พี่แล้วกดแชร์ กด subscribe กดหนึ่งหมื่นด้วย
อืม
มาม่าทำไมเงินหนูลดอ่ะ
ไม่รู้ว่าตั้นมามาเป็นอย่างนี้ทำไงครับ เนี่ย
ฮะ
กดอะไรครับ
ค้างแมปไม่ดีนะ
อะไร
เนี่ยได้
เนี่ยไม่ค้างแล้ว
อุ้ยมาม่า
จ๋า
มีตัวใหญ่ด้วย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
มาม่าดูหน้ามันดิ
หน้าใครลูกเนี่ย <laughs> ใหญ่เกิน อ๋อทำไม
มาม่าต้องเริ่มใหม่นะแต่ว่าดูเงินแล้วสิ
โอ้หนูไปไกลแล้วอ่ะจ๊ะ
เข้ามาก็หนึ่งหมื่นเลย
โอ้
หนูไม่ได้มาเลย อะไรบ้าบ้า อะไรเนี่ย
เฮ้ยมันแป๊บเดียวเล่นไปเล่นไปเออเดี๋ยวมันก็อ๋อ
เอ้ยแปดแตกไหมเนี่ย บ่แตกบ่แตก โหมีเงิน สามล้านห้า ทุกคนดูดูดู ทุกคน ทุกคน เว้ย ทุกลำเล็ด
ฉันเดินไปไหนได้บ้างอะเธอ
ทุกลำเล็ด
ถามจริง
โอ้โหนี่หนูเลือกให้ใช่ไหม ตักไอ้นี่คอลลาเจนโคตรเยอะ
คอลลาเจนเยอะมาก
อุ้ย อุ้ยทุกคนเราแหลกอะ <laughs> ทุกคน ทุกคน ทุกคนมาซูมเข้าซูมออกแบบนี้ทุกคน ทุกคนช่วยด้วย เดี๋ยวเราเนี่ยไหมรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวออกแป๊บ
เราว่าต้องเปลี่ยน map มาแล้ว map มันไม่ดี
อืมเปลี่ยน map เล่นเลยลูก ออกออกออก เล่น map อะไรดีจ๊ะ
ดึง ไปไป ต่อยอดกับเขา
หนูเล่น map อะไรอ่ะมันจะได้เข้าไป
แบบเดิม
map เดิมอีกเหรอ
เปลี่ยน map ดี
โอเค
แกแมป
เปลี่ยนแป๊บ เดี๋ยวหา map แป๊บหนึ่งนะทุกคน
ออกก่อน ระวังไอ้สของฝันนี่นะ
ตกปลาดีกว่าตั้น ไปตกปลาตัวใหญ่กันลูก
เนี่ย เนี่ย
ไปเกมอ่ะเล่นเกมตกปลากันไหม เดี๋ยวจอยไปนะป๊าป๊ามาตกปลากัน
โอเคจอยเลยจอยเลย
ดูดิแมปตกปลา
อุ๊ย ตบหน้าตัวเองทำไมบ๊าบ๊า
ยุงกัด
ตบนะ ตบแค่ตัวเองมันจะตบทำร้ายตัวเองอ่ะ
ทำไมเน็ตมามันเข้าไม่ได้เดี๋ยวมาปัดนี้ก่อน
ไม่ใช่ตบแบบ ตบอะไรอย่างอ่ะ เรียกว่าตบอะไรนะ ตบฟรี
อ่าลุยลุยลุย
ตบฟรีเหรอ
ลุยลุย
ตบฟรีเหรอ ป๊าป๊าตบฟรีเหรอ
อ่านิวตันอยู่ map ไหนแล้วเนี่ย
โห ป๊าป๊าไม่ต้องรู้หรอกที่รู้ว่าหนูไปไกลแล้ว
ใช่เหรอ
เออดู ดูดิ
โอ้โหตันไปไกล
นะป๊าดู แม่อะไรรู้ปะ
หนูเดินไปรับมาม่าก่อนดิ
นี่หนูมานี่แล้ว
หนูไปรับมาม่าก่อนหนูไปไกลแล้วว่า
เดี๋ยวก่อนมามาค้างเข้าไม่ได้
เออเดี๋ยวต้องต้องปัดออกไปใช้เน็ตใช้เน็ตตัวเอง
ปัด
โอ้ป๊าป๊าดูดิหนูยังกดมันขึ้นเลยอ่ะ กดบอกขึ้นเลยอ่ะ
ไหน
อ่ะดูดิทุกคน
น้องน้องเงินเยอะหรอปะ
โอ้ เออ หกพันหก
นั่นดูดิ ฟังแล้วล่ะ
มา มาพาดูเบ็ดหนูดิ เบ็ดหนูแตกต่างกับป๊าป๊ามากเลยแล้วดูหนูซื้อไป
หนูไปตกปลาในลาวาแล้ว
อันนี้เป็นแฮมเบอร์เกอร์
ใช้อะไรตกปลาตอนนี้
แฮมเบอร์เกอร์
เฮ้ยปลากินด้วยเหรอแฮมเบอร์เกอร์
อืมเขากิน
เหมือนมันเหมือนขนมปังเลยมั้ง
เนี่ยเนี่ยแล้วแล้วเบ็ดหนูก็มาถึง นี่ สามพันหนูไม่ซื้อมันกาก
อืม
หนูก็เลยซื้ออันนี้ไปเลยข้ามซื้อ
อืม
เออดูทุกคนเราจะได้แล้ว
ได้ปลาตัวอะไรบ้างได้ปลาสีอะไร
ยังไม่ได้เลย
เอาปลาได้ปลาไหม
อ้าวบ๊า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 ตบปลาครับ
ตกตก
บ๊าบ๊ายังไม่ได้เหรอ
ตกตกอยู่ อืม
โอ้บ๊าบ๊ากาก ดูดิหนูมองไปจะรู้เห็นบ๊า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 ยังได้ของหนูเลยบ๊าบ๊าเนี่ยอยู่เนี่ยอยู่เนี่ย เอออยู่เนี่ย
เด็กมันขิงว่ะ
อุ้ยตบเล่ากันเลย
คันสีสวยจัง
โหดูดิ หกพัน ดู
อืม
ดูมาเอามา หกพันห้าสิบอันนี้ หกพันสองร้อยห้าสิบ เราตบไปไม่ต้องสงสัยอะไร กสวัสดีครับ
ตัดออกแล้วเข้ามาใหม่แต่เน็ตตัวเอง
อันนี้ฉันเน็ตแล้วจน
อะจริงเหรอ
รีสตาร์ทเครื่องใหม่มาเข้าไม่ได้ท่าน ดูดิ
ไม่จบ
เดินมา
ปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่เลยไม่ได้อยู่ดี
เดี๋ยวมา
เดี๋ยวมา
เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยบอก เออเออเออ เจ็ดร้อยบอก ก็เจ็ดร้อยเลย กับป๋าเขายาก
ได้ปลาสักตัวยัง
ไม่ได้สักตัวเลย
ทำไมอ่ะมันไม่กินเบ็ดเหรอ
อืม
เพราะอะไร มาแล้ว
ตอนนี้ที่เราใส่อยู่ก็เป็นตัวเทพทั้งหมดเลย เราไม่รู้ใส่แล้วหนอน น้องมอมแมม อันนี้ดีกว่าอาบ้าอันนี้ดีกว่าใช่ไหม
เหลือสามจุดเก้านะหนูใส่เท่าไหร่อยู่ ใส่ ซี ยู เอส โอ้อันที่ใส่ดีแล้ว อันที่ใส่
ไอ้ที่หนูใส่ดีแล้วเหรอ
เออ
หนูใส่ อีสองพัน อีเก้าพันหก
ข้าม
อุ้ยน้องพึ่ง
ข้ามมาแล้วข้ามมากับสัตว์เลี้ยงข้า
ไปรับมาม้าหน่อยตั้ม
ตั้นอยู่ไหนเหรอ
โมโหหนูอยู่ไกลแล้ว มันต้องตามมาหรอก ติ๊กจุด อาบ้าอันนี้ดีกว่าอันนี้เหรอ อันนี้ดีกว่าอันนี้เหรอ
ลองกดดูดิอันนู้นอันนี้สี่ไม่ใช่ไม่ดีอันนั้นดี
มามาบ้างฝึกฝนอยู่
อันนี้ดีกว่า
บอกฝึกฝน
อืม
มาม่าฝึกฝนอะไรอ่ะ
เดินไปดูมา
อยู่ไหนอ่ะมาม่าอยู่แบบที่หนึ่งยังไม่ไปไหนเลยอ่ะ มันที่สองแรกไม่ไป
อืม
ไอ้
นี่อ่ะใช่มาบ้านนี่เหรอมา
อืม
มา
หนูอยู่แบบนี้
ฝึกฝน
มาฝึกฝึกตะขออยู่เลยมามา
เฮ้ยสวัสดี
สวัสด
สวัสีดีนิวตันโอ้ยตันทำไมโอ้โหโอ้ยพวกตามตันเยอะจังเลยอ่ะป๊าป๊า
ซุ่มซ้อม
<laughs> ตันทำไมมีพวกตามเยอะจังเลยอ่ะลูกตัวใหญ่เบ้อเลย
มาม่าก็ดูหนูดิเนี่ยเนี่ยดูนะ
เดี๋ยวมาเดินไปดูเนี่ยโอ
เนี่ยหนูตกครั้งเดียวก็ได้ละ
้ โอ้ตั้นมามาอยู่นี่เองสวัสดีนิวตัน
อ้าว
แล้วดูดิ
บ๊ายบายบาย
ไปด้วย
ไม่มาม่าหนูไปบ่อลาวาแล้ว
แฮ่
คุณสงสัยว่าฉันไปไกลกว่าคุณนะ
อ้าวฉันมาไม่ได้อ่ะ
มันเก็บตังค์ไปก่อน
ไหนไหน ไหนมาม่าหนูขอดูหน่อยขอดูหน้าจอก่อนนะ
อ๋อข้ามไปไม่ได้อะ
ห้าร้อยมาม่า
ไม่มีถึง เดี๋ยวตกปลาก่อน
อ๋อ
ขอตกปลาก่อน
ตังต้องห้าร้อย
โอเค
สามพัน สามพันแปดแล้ว เฮ้ยตาพักเสร็จแล้ว โอ้ย
เดี๋ยวข้าเก็บเงินก่อนเดี๋ยวข้าข้ามไป
โอเคจ้ะ ยังไม่ถึงใช่ไหม ยัง
ใช่
ยังไม่ถึงหนูเลยอ่ะหนูไปไกลกว่ามาอีก
อืม
บอกแล้วว่า อืม สุดแบบ ตบปลา
อืม ตันโคตรเท่อะป๊าป๊า ป๊าป๊าถึงเท่าตันยัง
ว้าว
อีกนานไหม ตันมันซุ่มเล่นอะป๊าป๊าดูดิอุปกรณ์มันเต็มเลย ของหมายังเป็นตัวไอจิ๋วอยู่เลย
ไงอ่ะ
เนี่ยดูดิ คันก็ยังกากอยู่เลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวข้าไป
งามกาก อ่ะเอาไปชื่อหนู แล้วใครลำดับที่หนึ่งรู้ปะแต่หนู
อืม
ประมาณนั้นเลยสองร้อยแล้วเลยสาม
อย่าอย่ามาทำ อย่ามาทำขิงมาก
เขาบอกว่ากากผม จะไม่เห็นพูดได้ไงอ่ะ
ทำไมข้าก็กำลังข้าก็กำลังนี่ โอ้ย
มือเอือ
ซื้อเหยื่อตั้งห้าร้อยเป็นขนมปังตายละฉันไม่มีตังค์ฉันเหลือตังค์หกสิบกว่าบาท
หกสิบกว่าบาท
ฉันจนมากนะรู้ยังทุกคน
อืม เองจนของจริงอ่ะ
เดี๋ยวข้าตามไปไอ้นิวตูด
ตัวเองฝึกฝึกตกเบ็ดบ่อยๆแล้วตกเร็วขึ้น เวลาไปตกปลา
อืม
พ่อบ้าตามหนูทันยัง
อย่าง
ยังไม่ทันเลยเหรียญ กระโดดออบบี้ไม่เป็นอีก อาบ้ากระโดดออบบี้ไม่เป็นทำไมทำให้ เอากระเป๋า เอามาจากไหนอ่ะ
ไหนดูของน้องดิ
ไม่รู้นี่ไง
ไหนหนูดูหน้าจอหนู
ที่ยากตรงอย่างนี้จริง
อืม
อันนี้ผมก็ฟาร์ม สองพันห้า ไม่ได้ไหม
เดี๋ยวมาเก็บห้าร้อยก่อนแบบไม่ซื้อเหยื่อไม่ซื้ออะไรเลย
ไม่ซื้ออะไรเลย
เออจะข้าม
แล้วมันจะกากอะดิถ้าเกิดไม่ซื้ออะไรอะ
จะข้ามไปหาตั้นไง เปลี่ยนไม่งั้นเปลี่ยนเป็นขนมปังก่อน
มาเอาตัวเองให้รอดเถอะ เอามาเอาตัวเองให้รอดเถอะ
เอาได้ปลาปลากระเป้า
เอาปากกากก็ดิ
ปลาปลากระเป้ากากเหรอ
เออกากสุดเลยนะ มันเป็นปลาเป็นอะ
ปลาปักเป้าผงบุ้ง
เออปลาเป็นอันนั้นอะปลาเป็นมันขยับอยู่กับที่มันไม่ขยับมันไม่มันขยับ มันขยับไม่ให้คนในเนี่ย ปลาปลากากก็คือขยับไม่ขยับก็ปลาเทพ ดูดิ ได้ไปแล้วหกพัน
มีหกพันเลยเหรอ
<laughs>
โอ้ รวยจัดเลยครับพี่น้องครับ มามามีอยู่สามร้อย
อ้าว ไปซื้อแบบนั้น
สามร้อย แปดสิบบาท
มาม่าหนูอยู่ในกระโถนน่ะขี้อยู่น่ะ
ไปยืนอยู่ในกระโถนเหรอ
<laughs> กำลังฉี่อยู่
โอเค
มันฉี่ไปตกปลาไป
ดึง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 
ได้เหรอ มือหนูเป็นเหล็กเพราะว่าโดนฟันเอาเอาแขนเหล็กมาก่อนแล้วก็ไปใส่แขนปลอม
เหรอไหนดู
ไหน
สุดยอด
เป็นนักรบไปฟันดาบแล้วโดนฟันแขน
มีตังค์เท่าไหร่แล้วจ๊ะ
หกพันอยู่เลย
เหรอจ๊ะ
ยังไม่พันเจ็ดเลย
บอกว่ามีสี่ร้อยเองจ้า
สี่ร้อย
ใช่แล้ว
ป๊าป๊ามีกี่พัน
ห้าร้อย
ป๊าป๊าห้าร้อยลุ้นหกพัน
บอกว่าสี่ร้อย
เบ็ด อายสบายเว้ย
ดูด้วยปลาอะไร
ไม่รู
ได้ปลาอะไร
้
หมุนดูให้เพื่อนๆดูด้วยสิ
นะขอดูอืม มามาได้ปลาอะไรไม่เป็นไร
ระหว่างนี้เราก็ดูผมเส้นผมไปก่อนแต่ละเส้นไม่สระผมผมโคตรเหม็น
ดูก่อนดูได้ปลาอะไรตัวนี้
เดี๋ยวปลาตัวนี้ดูปลาอะไร
ปลาตัวนี้
อุ้ยปลาได้ปลาตัวใหญ่
ได้ปลาอะไรตัวนี้
โอ้ยซื้อหูซื้อรั่วขนาดนี้รวยเกิน
แล้วดูได้ปลาอะไร
เดี๋ยวเขาดูหน่อย
ดูก่อนดูให้เพื่อนๆดูก่อนได้ปลาอะไร
โอ้ยปลาอ่ะ
หมุนได้หมุน
ปลาปลาปลาอะไรก็ไม่รู้